สวัสดีทุกคนวันนี้มาพบกับแม่บ้านสายติสท์อีกแล้ว เราอยู่กันที่บ้าน วันนี้เรากับที่บ้านแล้วก็สามีเนี่ยจะทำกุ้งเผากินกัน แล้วก็สามีเราก็จะเป็นพ่อครัวหัวป่าเองเลยนะทุกคนไม่ว่าจะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือว่าจะเผากุ้ง แล้วก็จะเผาบนเตาอั้งโล่ด้วยนะมันเป็นแบบเตาถ่านเนี่ยเรามาดูกันว่าตอนนี้สามีเรากำลังจะทำอะไร ก็บีบมะนาวลงไปเลย เราต้องบอกก่อนนะว่าเป็นการปรุงตามความชอบของผู้ทำนะทุกคน ดังนั้นเราไม่ใช่คนปรุงเราไม่มีสิทธิที่จะออกเสียงนะทุกคน แล้วก็เป็นสูตรบ้านใครบ้านมันเนาะ เสร็จแล้วเป็นไงบ้างสามี
เผ็ด
เผ็ดแล้วก็เปรี้ยวเหรอ แล้วฉันจะกินได้ไหมเนี่ย ได้ไหม
ทานกุ้งอย่างเดียวก็ได้
ไม่ได้ กุ้งก็ต้องมีน้ำจิ้ม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่สีน่าน่ากินอยู่สีดูเหมือนแบบในร้านอะไรอย่างนี้ดูนะทุกคนเป็นแบบนี้ คนตอนนี้เราก็ตะกายตัวเองนะ แล้วก็คุณลูก นี่ท้องใหญ่แล้ว ขึ้นมาบนดาดฟ้าเพื่อที่จะมาทำกุ้งเผากันข้างบนนะทุกคน ส่วนตอนนี้คุณสามีก็กำลังจะจุดไฟ เราจะบอกว่าเราซื้อเป็นเหมือนแบบกุ้งก้ามกรามแบบว่าแปดตัวโลอ่ามาปิ้งกันนะ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกจริงๆ ก็เป็นสไตล์บ้านเราที่ทำกุ้งกัน ก็ถ้าใครอยากจะไปทำตามก็ทำได้เลยนะ ไม่ห่วงสูตรไม่ห่วงใดๆ แล้วก็เป็นความฟินระหว่างสามีกับภรรยาในการปิ้งกุ้ง แล้วก็นั่งเฝ้ากุ้งไปด้วยกันนะทุกคน ถ้าฝนไม่ตกก็จัดการได้เลย เราเห็นใจคุณสามีมาก คุณสามีเหนื่อยมากจริงๆ สามีสู้ๆนะ be strong นะ ตอนนี้เตาติดแล้วนะทุกคน แล้วสามีของเราเนี่ยใช้เวลาติดอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมง เพราะว่าเราซื้อถ่านแบบรุ่นใหม่ที่ติดยากมาก แต่เขาบอกว่ามันจะติดนานมากเช่นกันนะทุกคน เดี๋ยวเรามาปิ้งกุ้งกันดีกว่า คือหน้าตากุ้งของเรานะทุกคน ที่เราบอกว่าแปดตัวโลนี่ไง แบบนี้เลย ไปลงตะแกรงไปเลย วางเรียงเรียงสวยๆไปเลยจ้า น้องจุ้ง น้องจุ้งของเรา ช่วงเมาท์มอยรอกุ้งนะทุกคน เราไม่รู้ว่าเป็นเหมือนกันไหม คืออย่างเราเงี้ย ปกติเราไม่ค่อยชอบกินหัวกุ้ง ไม่ค่อยชอบกินกุ้งเผาหรืออะไรอย่างงี้นะ แต่ตั้งแต่ที่มีลูกนะทุกคนคือกินหัวกุ้งได้เป็นโลเลยจ้ะ แต่ไม่กินตัวนะ คือไม่ชอบกินตัว แต่ว่าหัวนี่คือแบบตักซดตักซดได้เลย และเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแบบแม่ๆแต่ละคนอะมีอาหารประจำอะไรบ้างที่เวลาท้องแล้วแบบจากที่ไม่เคยกินแล้วก็กินนะมาแชร์กันได้นะทุกคน เพราะว่าเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าแต่ละคนเป็นยังไง อย่างของเราเนี้ยต้องกินน้ำเย็น กินน้ำร้อนไม่ได้เลยนะพุ่งเลย แต่ถ้าเป็นน้ำเย็นนี่สู้ตายไอติมสู้ตายหัวกุ้งสู้ตายจ้ะ แป๊บเดียวน้องกุ้งคือใกล้สุกแล้วอะ โอ้โห สุดยอด ดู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 เข้าไปใกล้อีก เข้าไปใกล้อีก เข้าไปใกล้อีก เราจะบอกว่ากุ้งอ่ะเวลาปิ้งที่บ้านอ่ะ ก็คือพยายามพลิกบ่อยๆนะ เพราะว่าบางทีเราจะ control ไฟ ที่มาจากถ่านไม่ได้ใช่ไหม เราก็กลัวว่ามันจะไหม้อะไรเงี้ย ก็พลิกพลิกพลิกไปเถอะ แล้วก็รอดูว่าเอ้ยมันสุกหรือยัง แล้วก็เอาเอาใส่จานเลยจ้า finish look เสร็จแล้ว น่ากินไหมทุกคน แต่ตัวโลรู้สึกว่าก่อไฟไม่คุ้มเลย คราวหน้าเราจะมาสักสิบโลดีไหมสา จะได้ย่างมันๆไปเลยจ้ะ ปฏิบัติการดับไฟมาแล้วจ้ะ คือเปิดน้ำที่ก๊อกนั้น แล้วก็เอาล่าใส่เตาไปเลยจ้า บอกว่าวิธีที่เราใช้ในการดับไฟนะทุกคน เป็นวิธีที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งนะ แต่ด้วยความที่เราไม่มีตัวเลือกในการที่เราจะดับไฟ เราเลยจำเป็นที่จะใช้วิธีนี้นะทุกคน แต่วิธีที่ถูกต้องอ่ะควรเอาขี้เถ้าอ่ะตักขึ้นมาแล้วก็กลบมันนะทุกคน เอ่อ ทุกอย่างทำตามได้ ยกเว้นการดับไฟไม่ควรทำนะจ๊ะ
ใหญ่นะเนี่ย
แม่เราบอกว่าใหญ่มากจ้ะ ใช่จ้ะใหญ่ ใหญ่ประมาณฝ่ามือเลยใช่อันนี้
จริงๆอ่ะเป็นสี่ร้อยหรือสามร้อยแปดสิบนะพี่เปิ้ลบอก
อันนี้แม่เราซื้อมาได้ในราคาสามร้อยแปด เอ้ยสามร้อยยี่สิบ
ไอ้สามร้อยยี่สิบ
เออ กุ้งเผากับน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรสามีของเราเองอร่อยแน่นอน ตอนนี้คือลูกเราอ่ะกำลังดิ้นกันพลุกพลักพลุกพลักกันนะทุกคน เราจะมาลองกินกุ้งที่คุณสาทำนะ นี่ ดูกุ้ง ลองจุ้งนะ เราจะบิดหัวแล้วนะทุกคน อืม เยิ้มเยิ้มเลยอ่ะ นี่นะ อยากให้เห็น อยากให้เห็นมันกุ้ง อืม ดี เราจะบอกเลยว่าเราให้ร้อย ให้ร้อยเต็มร้อยล้านเต็มล้านพันเต็มพันหมื่นเต็มหมื่นเลยไม่ได้อวยสานะแต่สาทำกุ้งอร่อยมากครั้งหน้าทำให้กินอีกนะสามี ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับเราด้วยนะ แล้วเราก็จะขอลาไปกินกุ้งก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย